สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับพี่น้องครับเมื่อวานนี้ผมได้แบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องของเหตุผลที่ว่าทำไมต้องอธิษฐานและคำตอบที่เหมือนกับกำปั้นทุบดินนะครับว่าก็เพราะพระเยซูอธิษฐานเราจึงต้องอธิษฐานหลายคนก็อาจจะงงนะครับและหลายคนอาจจะรู้สึกไม่เห็นด้วยพี่น้องลองฟังต่อวันนี้นะครับในวันนี้ผมจะแบ่งปันเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเมื่อเวลาเราอธิษฐานเรากำลังเลียนแบบพระเยซูครับโดยที่พระเยซูนั้นเมื่อพระองค์ทรงอยู่ตามลำพังพระเยซูพึ่งพาพระเจ้าเพื่อเติมพลังทางด้านจิตวิญญาณหลังจากที่พระองค์ทรงเหน็ดเหนื่อยกับการทำพันธกิจมาตลอดทั้งวันไม่ว่าจะเป็นการสอนและการสร้างสาวกไม่ว่าจะเป็นการเทศนากับฝูงชนการรักษาคนเจ็บป่วยพระองค์ทรงปลีกตัวไปที่ที่ไม่มีคนและอธิษฐานพี่น้องเห็นไหมครับว่าพระเยซูทรงอธิษฐาน พระเยซูอาจต้องการหลีกหนีเสียงอึกทึกของฝูงชนเป็นบางครั้งบางคราวบางจังหวะเพื่อพระเยซูจะได้เติมพลังยืนหยัดได้แข็งแกร่งและย้อนระลึกถึงภารกิจของพระองค์พี่น้องครับบางครั้งพระองค์ก็ไม่ได้รับประทานอาหารแต่พระองค์ยืนยันว่ามีอาหารสวรรค์ที่ประทานก็คือการที่เราได้รับใช้พระเจ้าการที่พระองค์ได้รับใช้พระเจ้าทำตามพระทัยของพระองค์ทำให้เกิดความอิ่มเอิบใจครับในจิตวิญญาณนั้นมีความอิ่มใจพี่น้องครับถ้าถามว่าพระเยซูต้องอธิษฐานเราสังเกตว่าพฤติกรรมของพระเยซูที่เป็นแบบอย่างกับเราในการอธิษฐานเราจะเห็นคำอธิษฐานของพระเยซูเข้มข้นขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆเช่นการรับบัพติศมาการอธิษฐานตลอดคืนก่อนจะเลือกสาวก12คนแม้แต่การจำแลงพระกายพระเยซูก็อธิษฐานอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพระองค์เตรียมตัวจะจากไปตอนที่ในพระธรรมยอห์นบันทึกไว้นะครับพระเยซูอธิษฐานเผื่อสาวกในพระธรรมยอห์นเกี่ยวกับเรื่องพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเสด็จมาในฐานะที่ปรึกษาอีกองค์หนึ่งและให้มาอยู่กับพวกเขาพวกสาวกของพระองค์ตลอดไปเป็นคำอธิษฐานที่ยาวมากนะครับและมีความสวยงามมากเลย ในบทที่17ของพระธรรมยอห์นครับพี่น้องลองเปิดดู ไม่เพียงแต่ในบทที่17นี้พระเยซูอธิษฐานเผื่อสาวกใกล้ชิดเท่านั้นแต่คำอธิษฐานของพระองค์ยังครอบคลุมเผื่อมาถึงพวกเราทุกคนตลอดทุกยุคทุกสมัยในประวัติศาสตร์ผู้ซึ่งจะเชื่อพระเยซูในอนาคตด้วยพี่น้องครับบางท่านบางคนสงสัยว่าเวลาอธิษฐานเนี่ยเราพูดกับพระเจ้าจริงหรือเปล่าหรือว่าเป็นการพูดกับตัวเองในรูปแบบที่บริสุทธิ์สูงส่งเท่านั้นภาษาอังกฤษใช้คำว่า self talk ครับ self talk ก็คือพูดกับตัวเองบางคนก็สงสัยครับว่าการอธิษฐานนั้นจะเป็นการพูดกับตัวเองแบบนั้นหรือเปล่าพี่น้องครับเราต้องกลับมาถึงความจริงว่าพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าผู้ซึ่งตรัสให้โลกนี้เกิดขึ้นและพระเยซูเองซึ่งเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้านั้นผดุงสิ่งสารพัดไว้พระเยซูยังต้องอธิษฐานเลยครับพระเยซูยัง มีความจำเป็นที่จะต้องอธิษฐาน พระองค์อธิษฐานก็เหมือนกับว่าการอธิษฐานสร้างความแตกต่างจริงๆใช่ไหมครับ พระองค์อธิษฐานแบบนั้นใช่ไหมครับพี่น้องพระองค์อธิษฐานเหมือนกับว่าเวลาทุกนาทีที่พระองค์อุทิศให้กับการอธิษฐานนั้นมีความสำคัญมีความหมายพอๆกับเวลาที่พระองค์อุทิศในการห่วงใยในการดูแลในการเทศนาพี่น้องครับขณะที่เรากำลังพูดคุยกันเรื่องเกี่ยวกับการอธิษฐานเราต้องเริ่มต้นด้วยสมมติฐาน3ข้อที่ผมอยากจะกล่าวต่อไปนี้สมมุติฐานสำคัญ3ข้อในการที่จะต้องบอกกับตัวเองเสมอว่าเราจำเป็นที่ต้องอธิษฐานและคำอธิษฐานนั้นการอธิษฐานนั้นมีความหมายสูงมากครับสมมติฐานข้อที่1พระเจ้าทรงดำรงอยู่ สมมติฐานข้อที่2พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของเราสมมติฐานข้อที่3พระเจ้าทรงใส่ใจคำอธิษฐานของเราพี่น้องครับสมมติฐานหรือความเชื่อสำคัญ3ข้อนี้นะครับทำให้เราต้องอธิษฐานประการแรกผมทบทวนนะครับพระเจ้าทรงดำรงอยู่ประการที่2พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของเราประการที่3พระเจ้าทรงใส่ใจคำอธิษฐานของเราพี่น้องครับทั้ง3ประการซึ่งเป็นเหตุผลถ้าเราตั้งสมมติฐานเราพิสูจน์สมมติฐานของเราได้ครับแต่ปัญหาก็คือว่าทั้งหมดนี้นะครับถ้าไม่เชื่อก็คือไม่เชื่อถ้าเชื่อก็ต้องเชื่อเลยมันไม่มีเชื่อข้อ1ข้อ2ไม่เชื่อข้อ3เชื่อว่าพระเจ้าทรงดำรงอยู่แต่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของเราและไม่เชื่อว่าพระเจ้าทรงใส่ใจคำอธิษฐานของเรา บางคนบอกว่าพระเจ้าดำรงอยู่ก็จริงพระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของเราก็จริงแต่พระเจ้าจะใส่ใจคำอธิษฐานของเราหรือเปล่ามีคนอธิษฐานเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านล้านคนทั่วโลกพระเจ้าจะมีปัญญาใส่ใจคำอธิษฐานของเราหรือพี่น้องครับเราได้แต่เชื่อหรือไม่เชื่อเลย เราต้องเชื่อหรือไม่เชื่อเลยผมเชื่อทั้ง3อย่างเลยครับพี่น้องเชื่อไหมครับพระเจ้าทรงดำรงอยู่พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของเรา และพระเจ้าใส่ใจคำอธิษฐานของเราเมื่อเราเชื่อเช่นนั้นนะครับพี่น้องเราต้องให้ความเชื่อเหล่านี้ได้เกิดผลในชีวิตของเรานั่นก็คือเราต้องอธิษฐานในสมัยของพระเยซูนะครับความเชื่อแบบนี้เป็นความเชื่อของคนยิวนะครับพระเยซูทรงเชื่ออย่างแท้จริงว่าการอธิษฐานนั้นเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้แต่รอบๆข้างของพระองค์ไม่ว่าจะเป็นพวกคนโรมชาวโรมันในเวลานั้นพวกเขาก็อธิษฐานต่อเทพเจ้าเผื่อจะมีโชคเหมือนกับคนในสมัยนี้ครับเขาอธิษฐานกับเจ้ากับเทพต่างๆกับรูปเคารพต่างๆก็เผื่อจะมีโชคเผื่อจะถูกหวยเผื่อจะหายโรคเขาไม่ได้หวังอะไรมากมายครับ ชาวกรีกก็เหมือนกันครับนอกจากชาวโรมันแล้วชาวกรีกก็ไม่เชื่อเรื่องการอธิษฐานและล้อเลียนการอธิษฐาน บทละครต่างๆการละเล่นต่างๆโอเปร่าหรือแม้กระทั่งละครต่างๆที่พวกเขาคิดขึ้นมามักจะสอดแทรกพฤติกรรมการอธิษฐานที่โง่เขลาไร้สาระหรือแม้กระทั่งใช้คำหยาบโลนครับเพื่อทำให้ผู้ชมหัวเราะเหลือแต่ชาวยิวนี่แหละครับชาวยิวที่พวกเขาเห็นว่าดื้อดึงนี่แหละครับแม้จะมีประวัติศาสตร์อันโศกสลดโศกเศร้าของคำอธิษฐานที่ไม่ได้คำตอบแต่พวกเขา ก็คือพวกยิวนี่นะครับเขายึดมั่นความเชื่อที่ว่าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดผู้เปี่ยมด้วยความรักทรงปกครองโลกนี้และทรงสดับฟังคำอธิษฐานของพวกเขาและมีวันหนึ่งพระเจ้าจะทรงตอบพี่น้องครับความเชื่อตรงนี้ครับเป็นความเชื่อที่ พระเยซูได้เติบโตขึ้นมาในความเชื่อนี้พระเยซูตอบสนองต่อความเชื่อนี้พระองค์เสด็จมาเป็นพระเมสสิยาของชาวยิวตามคำพยากรณ์พระเยซูตรัสครับว่าผู้ที่เห็นเราก็ได้เห็นพระบิดาพระองค์ทรงสำแดงพระประสงค์ของพระบิดาโดยเลี้ยงดูผู้หิวโหยโดยการรักษาคนเจ็บป่วยโดยการปลดปล่อยผู้ที่ถูกจองจำพี่น้องครับเวลาที่เรามีปัญหาหนักจนยากที่จะรับมือปัญหาหนักจนเราท้อแท้ท้อถอยปัญหาหนักดูเหมือนว่าจะทำให้เราเลิกและละทิ้งความเชื่อนี้ไปได้พี่น้องครับแม้ว่าเราจะถามว่าทำไม พี่น้องครับบางครั้งเราอาจจะไม่ตอบไม่ได้ครับว่าทำไมตอบไม่ได้ครับว่าทำไมแต่ตอบคำถามอื่นได้ตอบคำถามอื่นได้ครับเช่นพระเจ้ารู้สึกอย่างไรเกี่ยวกับความทุกข์ยากของพวกเราพี่น้องครับถ้าถามว่าพระเจ้ารู้สึกอย่างไรพระเจ้าเห็นไหมตอบได้ชัดครับว่าพระเจ้าเห็นตอบได้ชัดครับว่าพระเจ้ารู้สึกอย่างไร ตอบโดยคำตอบจากพระเยซูครับใบหน้าขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าเป็นใบหน้าของพระบิดาได้เป็นใบหน้าที่เปี่ยมด้วยความรักแต่เต็มไปด้วยน้ำตาเหมือนกันครับเพราะเราติดตามพระเยซูเรื่องราวของพระองค์ตลอดพระกิตติคุณเราเห็นว่าการตอบสนองของพระองค์ที่มีต่อหญิงม่ายที่สูญเสียลูกชายต่อหญิงโลหิตตกที่สังคมรังเกียจแม้กระทั่งพระองค์ตอบสนองนายร้อยชาวโรมันที่ลูกน้องของเขาป่วยหนัก พระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นคนเป็นอันมากก็รู้สึกสงสารเขาพี่น้องครับความเมตตาอ่อนโยนของพระเยซูสะท้อนให้เราเห็นอย่างชัดเจนว่าพระบิดาของเราต้องได้ยินคำอธิษฐานของเราแม้กระทั่งในยามนี้พี่น้องครับขอพระเจ้าช่วยเรานะครับในการที่เราจะมั่นใจในเรื่องนี้ว่าพระเจ้ารู้สึกเห็นใจเราเอาใจใส่เราครับพี่น้องพระเจ้ายังทรงพระชนอยู่พระองค์ตอบคำอธิษฐานเราได้พระองค์ได้ยินคำอธิษฐานของเราอย่างแน่นอนครับและพระองค์ทรงใส่ใจคำอธิษฐานของเราด้วยพี่น้องครับ3ประการนี้ครับเป็นหลักการที่สำคัญทำให้เราต้องอธิษฐานแม้ว่าเรายังไม่ได้คำตอบแม้ว่าคำถามของเราที่ถามว่าทำไม ยังตอบไม่ได้พระเยซูยึดการอธิษฐานไว้ดังชีวิตจิตใจของพระองค์เลยนะครับเพราะการอธิษฐานเป็นแนวทางและเป็นพลังให้กับพระองค์ที่จะทำตามพระประสงค์ของพระบิดาครับเช่นเดียวกันครับพี่น้องการอธิษฐานของพวกเราก็เป็นแนวทางและเป็นการเติมพลังเพิ่มพลังให้กับเราที่จะรู้ยอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าพระบิดาตลอดชีวิตอาเมน